ก็ยังเสียดายอยู่ที่ไม่ได้ทำคลิปตอนที่โดนใน Nimo ที วีไทยอ่ะ เพราะว่า stream ตลอดมีพักแป๊บนึงไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ stream ต่ออย่างเงี้ยเป็นปีๆใช่ป่ะ แล้วก็เอ่ออะไรที่ได้ก็คือไม่เคยใช้ไม่เคยอะไรเลย แบบอยู่อะไรส่วนใช้เป็นส่วนตัวที่คน donate หรืออะไรไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยคือทำแต่งาน ล้วนๆเพราะฉะนั้นก็เลยหาจังหวะ มีเวลาเหลือนอนก็ไม่พอก็เลย บางทีนะ ก็เลยไม่ได้ทยอยทำคลิป จนเกิดเรื่องต่างๆมากมายที่ หนักขึ้นหนักขึ้นรวมถึง ไม่ใช่แค่ตรงคนขู่ฆ่าในโมทีวีไทยกลุ่มลูกโซ่ละ ไหนจะลักษณะการไปแจ้งความอีก ไหนจะลักษณะ toxic ในจิตที่อยู่ใกล้ตัวทั้งหมดทุกสถานภาพอีก ทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นสีแดงไปหมด แต่ มันมันหา gap ที่จะทำช่วงสั้นๆได้ได้ยากแต่ว่าจริงๆถ้าตอนนั้นจะทำให้ได้มันก็คงจะได้ ได้อยู่บ้างซึ่งน่าเสียดายมาก รวมถึงเรื่อง Shopee ด้วยตลอดร้อยเวลาหลายปีที่ผ่านมาเสียดายมาก ในแต่หลายช็อตที่ อืมมันควรจะทำมัน มันมันมันช่วยใครได้แน่นอนอย่างน้อยคนหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้จะเริ่มทำทยอยไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ไอ้วันนั้นที่ทำไปแล้วแบบมัน error อะที่เขียนไว้ตรงคำบรรยาย ก็เลยแก้ คือไฟล์มันไม่ไม่มีละก็เลยต้องเอาที่ที่กดโพสต์ไปแล้วอะ ดึงกลับมาแล้วก็แก้ไขใหม่ แล้วก็ช่วงหลังด้านหลังที่มันมันมันรูปมันโดนบัง เป็นตัววิดีโอที่แท้จริงอะ สามสิบวิข้างหลังก็เลยทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันตอนแรกโพสต์เป็นสองคลิป คือคลิปที่โพสต์ไปแล้วแล้วก็คลิปใหม่ที่มีส่วนครึ่งหลัง สามสิบวิแต่ว่าเอาเอาเอามาโหลด แล้วก็แก้ไขในคลิปที่หนึ่งแล้วเอาอันที่สองต่อท้ายก็เป็นคลิปที่คุณเห็นอะ ก็หมดไปครึ่งวันละจริงๆต้องทำคลิปเรื่องโค้ดส่งต่อ อืมเป็นอีกคลิปหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะทำทำสแตมไว้ให้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องโค้ดส่งนิดนึง คือโค้ดส่งอะสีเขียวๆอะไรส่งฟรีอะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้ทุกเรื่องมันมีประเด็นอยู่เยอะมากอย่างน้อยเช่นการโกงโกงของขนส่งที่โดนมาเนี่ยยังไม่เคยได้รับความเป็นธรรมไม่พอนะ ต่อมาเรื่องของโค้ดส่งเนี่ย ก็คือ ใครหลายๆคนที่เคยใช้งานจะรู้นะว่า มีการมีจริงมั่งไม่มีจริงมั่งโค้ดทิปอะไรเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆที่เราจะในในหัวข้อนี้จะพูดถึง point เดียวเท่านั้นก็คือ มันจะมีร้านอยู่หลายร้านเนาะก็คือเขาบอกว่า ร้านอ่ะอย่างร้านบางร้านเนี่ย ยังมีโค้ดส่งอยู่ ยังมีโค้ดว่าว่าส่งอยู่แต่บางร้านก็ไม่มีคุณลองเข้าไปก็ได้คุณจะเห็นร้านคนปกติอะที่ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่นายทุนหรืออะไรที่เจ้าตัวขายเองไลฟ์เองขายเองที่รู้ทุกวินาทีว่าโปรโมชั่นอะไรเปลี่ยนไหนขึ้นเต็มหน้าจอว่า rate กี่ลังแบบที่ทำไปในคลิปที่แล้วเนาะ ทีนี้มาเรื่องส่งเนี่ยเอาเอาในฐานะลูกค้าก่อน ในฐานะลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวก็มีโค้ดทิปบ้างโน่นนี่นั้นอันนั้นใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้บ้างถูกไหม เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดอื่นนะ ทีนี้มาฟังผู้ขาย ผู้ขายที่ไม่ใช่เจ้าตัวทำเองไลฟ์เองขายเอง สร้างโปรโมชั่นเองเปลี่ยนทุกวินาทีสร้างระบบจุดต่างๆเอง ไม่เอาตรงนั้น เอาถึงคนขายที่เป็นคนที่ดั้งเดิมที่ที่มาโดนหักเปอร์เซ็นต์ในการโพสต์ขายอะไรพวกนี้นะ คนขายเหล่านี้ ตั้งแต่ช่วงที่เริ่มที่ Shopee มีคำว่า Shopee Choice ขายเองในทวิตเตอร์อะไรพวกเนี้ย ก็เริ่มที่จะมีปัญหาทุกรูปแบบมาก หลายรูปแบบมาก ตัวอย่างที่เราพูดถึงเรื่องเรื่องโค้ดส่งฟรี พอเริ่มที่จะเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย เริ่มที่จะมาเป็นขายเองเนี่ย ร้านต่างๆนานา ก็เริ่มไม่มีโค้ดส่งละ โค้ดโลโก้เขียวๆคุณลองเข้าไปทุกวันนี้ก็ยังเป็นตลอด เท่ากับว่า ร้านคนทั่วไปที่เคยมาขาย บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มี แล้วก็จะมีคนทักมาว่าทำไมร้านคุณไม่มี ฉันจะสั่งสมมติว่าสั่งสบู่เนาะ สบู่เงี้ยสิบห้าบาทเงี้ยฉันต้อง ร้านคุณอ่ะ ฉันต้องออกค่าส่งสี่สิบห้าบาทอะไรเงี้ย เป็นแบบนี้ โดยที่ Shopee จะทำอะไรก็ได้ เคยดูในพันทิปเมื่อ เมื่อเมื่อวาน อยู่อ่านอยู่บ้าง search คำว่า Shopee อ่ะ จะเห็นเยอะมากที่บอกว่าคำว่ากฎหมายหรือกฎของ Shopee มันเป็นกฎหมายที่ตรงกับ ธีมของกฎหมายของโลกนี้ตรงไหนวะ หรืออะไรประมาณนี้ มันใช่หรอ แต่ถ้ามันไม่ใช่เลยล่ะ ก็เหมือนกับการที่ดึงโค้ดส่งฟรีออก ในต่างๆนานายังไง ยังไงก็ได้เลยอ่ะ เหมือนเป็นประเทศประเทศหนึ่งเลยอะ ที่จะทำอะไรก็ได้ มันก็จะเหมือน มันไม่ใช่แค่เหมือนเสียภาษีให้นะ มันหลายอย่างคุณเข้าใจปะ มัน มันทำอะไรก็ได้อะ อ่ะ ทีนี้นะ ก็มีบางร้านที่มีโค้ดและไม่มีโค้ด หรือมีมีไม่มีก็แล้วแต่ มันก็เห็นมาตลอด คือตอนแรกมีทุกร้านเป็นปกติ พอเริ่มผ่านไปหลายปีเป็นปี เริ่มเป็นแบบนี้ไม่พอ มีบางร้านที่เอาในฐานะผู้ขายนะ ในบางร้านมีโค้ดในบางร้านไม่มี ทีนี้ เคยอ่านใน ใน ในอากูอะ เขาพูดกันประมาณว่า งงมากเลยว่าเวลาที่ขายสมัครขายเนี่ย ก็มาสมัครโค้ดส่งฟรีให้ อันนี้คือรุ่นก่อนๆนะ ทั้งที่เรา เราไม่ เราไม่ได้อยากใช้อะไรร่วมกับ Shopee ขนาดนั้นนะ อะไรประมาณนี้ ก็เท่ากับว่าตอนแรกที่ Shopee มีรายได้ทางเดียว ก็คือให้คนมาขายแล้วเอาเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นนะก็เท่ากับว่าใครเปิดร้านก็คือบังคับเป็นขนส่งฟรีให้ ให้เส้นการเงินตรงเนี้ยลงไปที่ขนส่งที่ผูกพันกับตัวเองเลย โอเคนะ แบบนี้เป็นต้น แล้วบางคนเราก็จะเคยอ่านในอากูเนาะ เขาก็บอกว่าเรางงมากเลยว่าถ้าเราจะไม่ส่งกับทางเนี้ย เราต้องไปทำเรื่องเนี่ยนะ อะไรวะ ตอนแรกเราก็ต้องเซ็นสัญญาอะไรก่อนปะ ที่จะแบบ เออ มาร่วมด้วยขนาดไหนอะไรเงี้ย เออ อะไรประมาณนี้นะ แต่หลังจากนั้นพอเริ่มขายเอง ก็ทำเป็นว่าแบบไม่มีโค้ดสำหรับผู้ขายอะไรประมาณนี้ อย่างที่บอกไปมีบางร้านไม่มีบางร้านหรือไม่มีเลยอะไรเงี้ยนะ หนักมาก ยาวนานมาหลายปีแล้ว น่าจะหลักปีอะอยู่แล้วแน่ๆ แต่ว่าไม่แน่ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีกี่เดือน ทีนี้ ณ ปัจจุบันก็ยังเป็นถูกไหม ทีนี้ร้านเขาก็บอกว่า ร้านร้านร้านแต่ละร้านก็จะอายุหลายปีเนาะ ร้านเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ยเขาไม่เคยสมัครอะไรเลย จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังมีโค้ด ส่งฟรีอ่ะ และทีนี้มาอีกร้านหนึ่ง มีแว็บหนึ่ง ตอนสมัครเขาบอกว่า มีขึ้นมาแว็บหนึ่งก็จริง แล้วก็ไม่มีอีกเลย มานานมากแล้ว แล้วก็เท่ากับคนที่ซื้อของเขาก็ต้องออกอีกสี่สิบห้าบาท เอง รวมถึงคนขาย ก็จะต้องออกค่าส่งถ้าไม่จะไม่ร่วมกับทาง Shopee ก็คือต้องให้อะไรก็ได้มารับไปส่งก็ประมาณประมาณร้อยหนึ่ง ก็เท่ากับว่าทางลูกค้าต้องออกเพิ่ม เพราะไม่มีคนส่งสี่สิบห้าแล้วทางคนขายก็คือ ต้องออกร้อยหนึ่งเพื่อให้ของไปส่งเพราะไม่ได้อยากร่วมในส่วนอื่นเกี่ยวกับ Shopee ก็เท่ากับร้อยสี่สิบห้าถูกไหม เป็นสองสองคนสองฝั่งที่ต้องจ่าย ในสบู่ราคาสิบห้าบาทเป็นต้น ทีนี้ ประมาณช่วงไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมา คนขายคนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็พูดว่า เคยได้ยินมาว่ามันต้องไปยกเลิกเท่านั้น ถึงจะ ไม่มีโค้ดส่งฟรีไงอะไรประมาณเนี้ยแต่มันเช็คข้อมูลแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ถามแล้วก็อ่านมาไม่ไม่ไม่ใช่เลย ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า พอผู้ขายที่สองเนี่ย ติดต่อ Shopee ไป เพราะว่าผู้ขายแรกมีโค้ดส่งฟรีใช่ไหมผู้ขายที่สองก็เลยงง พอติดต่อ Shopee ไปปุ๊บ ก็กลายเป็นว่า Shopee อ้างว่า เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เรามีการยกเลิกการส่งฟรีบลาบลาบลาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปใส่ข้อมูลของคุณ นู่นนี่นั่นนี่นั่น เพื่อที่จะ ให้เราตรวจสอบการลงสมัครอะไรก็ว่าไป รอผลอีก กี่วันกี่อาทิตย์ก็ว่าไป เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็งงมากเพราะว่าตรงนั้นก็ต้องเอาอีกละ ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นอีเมลหรือหรือไลน์หรืออะไรนั่นแหละ อย่างน้อยก็อีเมล เราก็ให้ติ๊กอะไรอีกมากมาย เท่านั้นบอกว่ามีทางเลือกทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่อยู่ดีอยู่ดีๆต้องทำนะเป็นผู้ขายเก่า เราก็ทำแค่บางคนด้วยนะมีการเลือกเลยนะเลือกว่าร้านนั้นร้านนี้สองมาตรฐานว่า ก็ไม่รู้ว่าอาจจะดู profit หลังบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทำไม่เหมือนกันถูกปะผู้ขายทุกคนก็โดนไม่เหมือนกันลูกค้าทุกคนก็โดนไม่เหมือนกันอีกนะ พอแบบมันไม่มีเหตุผลไม่มีแก่นแกนที่ชัดเจนเลยอะ พอที่แบบเออทุกร้านที่เป็นร้านในนี้จะต้องโดนกฎเดียวกันมันไม่ใช่อะคุณนึกออกไหม พอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ผ่านมาแค่ ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ไอเนี่ยทางระบบ Shopee ก็ขึ้นว่าร้านผู้ขายที่สอง ผิดทำผิดทุกอย่างเป็นร้อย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 รายการของ เป็นหลายร้อย เออแบบอยู่ดีๆก็เหมือนติ๊กแล้วก็พรวดมาเลยพุ่งมาเลยภายในไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ ว่าผิด แล้วพอกดเข้าไปดูในเงื่อนไข ตามคำแนะนำเนาะ จากผู้อื่นไม่ใช่จาก Shopee ปรากฏว่าขึ้นว่า คุณใช้ภาษา คุณห้ามใช้ ภาษาและตัวเลขอะไรประมาณนี้นะ ซึ่ง มันมันไม่ใช่อ่ะ คุณนึกออกปะ คือ ขึ้นแค่ว่า ห้ามแก้ไขทุกอย่างที่เราโฮไว้ ว่าละเมิด หลายร้อยรายการ ห้ามแก้ไขเด็ดขาด คุณต้องลบทิ้งเท่านั้น และถ้าไม่ลบทิ้งเราจะลบทิ้งในอีกกี่วัน แล้วแต่ละลิงก์แต่ละแต่ละรายการ มันมีรายละเอียดมันมี detail ของมันถูกปะ แล้วมันก็ชัดเจน แล้วมันก็ตั้งแต่เปิดร้านกันมาทั้งผู้ขายหนึ่งผู้ขายสอง หรือใครๆก็ตามมันหลายปีแล้วก็เคยมีลูกค้าอะไรๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือ มันมันไม่มีอะไรนะการมันมีแค่รูปของ รายละเอียด มันมีแค่นี้ การเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษตัวเลข มันมีแค่นี้มันไม่สามารถมีอะไรซับซ้อนเลยนะ แต่อยู่ดีๆหลังจากที่สมัครไปปุ๊บเรื่องโค้ดส่งฟรีปุ๊บภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการจะเอาง่ายๆคือลบทั้งร้านทิ้งอะเอาง่ายๆเลยนะ เพื่อ คุณลองไปคิดต่อเป็นเป็นเป็น point แบบนี้หมดเลย แล้วมีอีกหลายเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง ในในฐานะของหลายหลายมุมมองเลย อ่ะทีนี้ก็มีการติดต่อกับ Shopee ก็เป็นอย่างที่คิดเลย ก็คือว่า เอ่อห้าม เอ่อ คือไม่ไม่ให้ใช้ภาษาและไม่ใช้ตัวเลข พอถามว่าทุกคนเราก็ต้องใช้กันไหมภาษาอังกฤษภาษาไทยตัวเลขจะให้ทำยังไง แล้วทำไมอยู่ดีๆหลายปีที่ผ่านมา ที่เคยคุณเคยหักเปอร์เซ็นต์ไปค่าที่เรามาขายของ ไม่ผิดแต่อยู่ดีๆพอสมัครลงสมัครเกี่ยวกับโค้ดส่งฟรีที่คุณเอาออกเอง มานานมากแล้ว คุณก็กลับบอกว่า อ๋อทางร้านเราผิด ผิดอะไรอธิบายสิ ก็บอกว่าก็ตามที่เขียนไว้ว่าคุณต้องลบสินค้าทิ้งเท่านั้น เพราะว่าใช้ภาษา และใช้ตัวเลขก็บอกว่า แต่ทุกร้านเราก็ใช้หมดเลยไม่งั้นเขาจะเขียนว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ามันเป็นกฎ ที่เขียนว่าห้ามปล่อยที่ว่างไว้ คุณจะต้องใส่ตัวเลขหรือ หรือภาษา อย่างน้อยกี่ตัวอะไรเงี้ย คุณนึกออกไหม คือมันเป็นแบบ โพสต์รูปเสร็จแล้วกด enter เลยไม่ได้ มันต้องใส่ลงไป คือคุณเข้าใจแบบ feel ใช่ไหม อันนี้ก็แค่แค่เล่าให้ฟังเพราะนั้นคุณไปคิดต่อเอง หลังจากนั้น ก็บอกว่าไม่ไม่คุณต้องดำเนินเรื่อง แล้วนี้ผู้ขายสองก็บอกดำเนินเรื่องอะไรในเมื่อเจ้าหน้าที่ ไม่ได้มีความ make sense หรือเหตุผลในการทำแบบนี้เลย เนี่ยร้านทุกร้านที่ผู้ขายหนึ่งผู้ขายสองซื้อของในฐานะลูกค้า เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษภาษาไทยและตัวเลขทุกร้านเลย ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตาม ในแต่ละวันที่เคยซื้อของมาในแอป Shopee เพราะฉะนั้นทำไมไม่โดนไปหมดทั้งแอป Shopee เลยกี่ร้อยกี่พันล้าน ทำไมเขานี่เขาเราสรุปไปฟังนะทำไมถึงจะต้อง โดนเฉพาะคนที่กดสมัครโค้ดส่งฟรี แล้วร้านร้านที่หนึ่ง ก็มีโค้ดส่งฟรีตลอดมา แต่ร้านที่สองต้องมาไม่มี แต่พอติดต่อปุ๊บภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอกว่าของของเป็นหลายร้อยรายการของร้านอยู่ดีก็ผิดเพราะใช้ตัวอักษรและตัวเลข มันไม่ได้ make sense เลยสักนิด ถ้าเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีชื่อว่าใครทำแต่ขึ้นว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เขียนชื่อนามสกุลคุณลงไปอะ แล้วคุณทำอย่างนี้กับร้านไหนก็ได้ ต่อให้จะมี ดำเนินเรื่องสมัครโค้ดส่งฟรีหรือว่า หรือว่า ติดต่อคุณเรื่องอะไรก็ตามอะ เหมือนที่พวกร้านที่พวกที่เป็นแบรนด์เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังที่มันเหมือนแบบว่าหมั่นไส้ใครก็แบนอะนี่ก็เหมือนกัน แต่ในฐานะของเอ่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในระบบได้ไง คุณคิดดูดิว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าไม่ได้สมัครโค้ดส่งฟรีหรือสมัครก็ตาม หรือหรือเคยเข้าไปถาม Shopee ว่า เออมีขนส่งกี่เจ้าอะไรก็ว่าไป แล้วอยู่ดีๆวันรุ่งขึ้นสินค้าเป็นหลายร้อยรายการของคุณหรือทุกทุกอันเลย ถูกขึ้นว่าคุณใช้ภาษาอังกฤษแต่ตัวเลขกรุณาลบทิ้งเท่านั้นห้ามแก้ไข ไม่งั้นหลังจากนี้อีกกี่วันเราจะลบของคุณทิ้งให้หมด เนี่ยขึ้นแบบเนี้ย มันหมายความว่าไงอ่ะก็คือคุณช่วยออกไปจากแอปเราถูกไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ง้อเราก็ขายเองแล้ว คือ ก็ผู้ขายสองก็บอกว่าเมื่อวานได้ทำการติดต่อเรื่องเรื่อง เรื่องภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาติดต่อเรื่องโค้ดไปเพราะฉะนั้น งานตรงนี้คืองานของคุณที่ต้องตอบกลับมาแต่คุณกลับไม่ตอบกลับมาหรือตอบกลับมาว่า มีหรือไม่มีก็ว่าไปให้ใช้หรือไม่ให้ใช้ก็ว่าไปก็แค่นั้นก็จบ แต่คุณมีความจำเป็นไหมที่ต้องมาข้ออ้างว่า ตัวอักษรกับตัวเลขเนี่ยห้ามใช้เฉพาะร้านนี้เท่านั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้เท่านั้นเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ร้านไม่มีของเลย หรือมีแค่ไม่กี่อย่างเงี้ยหรอ แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้ กับใครก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณคิดขึ้นมา แล้วคุณก็ทำทุกๆวันหลังจากนี้อีก หรือเคยทำมาแล้ว อีกกี่คนก็ไม่รู้จะมาถึงคนนี้ แล้วเราต้องแจ้งแจ้งใคร ชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่คนนี้คือใคร แล้วทาง Shopee ก็เป็นแชทนะ ก็ส่งลิงก์มาว่าคุณต้องเป็นคนเดินเรื่องหมายถึงต้องเดินเรื่องในสิ่งที่คนอื่นทำผิดกับเรา ต้องกดเดินเรื่องแล้วก็ไปใส่ข้อมูลเอาอีกแล้วนะครั้งที่สองแล้วนะใส่ข้อมูลกรอกแบบฟอร์มนู่นนี่นั่นแล้วรอไปอีกกี่วันกี่อาทิตย์ก็ว่าไปคุณว่ามัน make sense ปะล่ะ แล้วพอโดนถามว่าตกลงคือผิดผิดเรื่องภาษาและตัวเลขใช่ไหมตอบตอบว่า งั้นคุณก็ต้องเดินเรื่องต่อไปดำเนินเรื่องเอง กรอกแบบฟอร์ม แล้วคุณก็ต้องลบทิ้งไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ลบทิ้ง ก็ยังพูดเหมือนเดิม เหมือนเราไม่ได้ติดต่อไปแค่เข้าไปเพื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะ นู่นนี่นั่นและนี่ยังไม่รวมที่ว่ารูปหน้าเราหรืออีเมลอะไรที่มันบังคับให้กรอกในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวต่างๆนานาเนี่ย ในในตัวระบบที่มันเข้าไปให้กรอกเนี่ย หรือนู่นนี่นั่น ถ้าถ้าสามารถเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับบุคคลได้อีก เพราะมันเคยโดนมาแล้วในนิโมทีวีไทยเรื่องข้อมูลที่กรอกเข้าไปเพื่อสมัคร stream เนี่ยแหละ เหมือนกันช่องคนอำนวยใครเป็นสมาชิกอะเห็นเขียนอยู่ ว่า Shopee เอารูปผู้ใช้อะไรสักอย่างคุณลองไปดูใครเป็นสมาชิกลองไปดูคลิปมันดู เออ คือก็เท่ากับว่า ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิ่งที่เกิดความจริงก็คือ คุณได้ข้อมูลอย่างน้อยอีเมล ของบุคคลหนึ่งไป ซึ่งคนปกติที่ไม่ใช่สแกมเมอร์มันไม่ได้ไปสมัครอีเมลมาตอนนั้นแล้วมาแล้วมากรอกอยู่แล้วถูกปะมันก็ต้องมีอีเมลไม่ตัวเองก็อีเมลของคนในบ้านถูกปะ ก็เท่ากับว่าไปดูข้อมูลหรือว่า อะไรก็ได้หรือไม่ใช่ไม่ได้ดู แต่ว่า ต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างกับร้าน พอร้านอยู่ในระหว่างที่ การสมัครโค้ดส่งฟรี คุณเข้าใจไหม เหมือนข่าวอารันยูอะไรที่จีนอะอะไรก็ตามที่มันเหมือนแบบเฮ้ย อยู่เฉยๆก็คือกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นโจรอะให้ feel แบบเหมือนเอาตกลงเราเป็นโจรเหรอ อ่า แล้วทีนี้ผู้ขายสองก็บอกว่าทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่โพสที่ทำไปทุกอย่างเป็นมาตลอดหลายปีมากๆแล้วกับร้านค้าที่หนึ่งเหมือนกันทุกอย่าง ใช้ภาษาอังกฤษใช้ตัวเลขเหมือนกัน รูปแบบเดียวกันทุกอย่าง แต่ร้านนั้นมีโค้ดส่งฟรีไม่พอ ร้านนี้ไม่มีไม่พอ ร้านสองไม่มีไม่พอ ผู้ขายสองไม่มีไม่พอ ยังมาโดนเป็นหลายร้อยรายการอีกให้ว่าให้ลบ ทั้งที่ทำเหมือนกันทุกประการทุกเงื่อนไขทุกทุกรายละเอียด แล้วแต่ละรายละเอียดที่ทำมาสั่งสมทั้งหมดเนี่ย เป็นเดือนเป็นปี แล้วคุณบอกให้แล้วคุณมีเจ้าหน้าที่ที่กดคลิกติ๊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 กแล้วก็ลบเนี่ย หรือจะบังคับให้ลบเนี่ยมันใช่เรื่องไหมทั้งนั้นที่ตัวคุณเองที่เราแจ้งเรื่องเนี่ย เออมันใช้ชื่อว่า พี โอ เค พี โอ เค พี เอ พี เอ เค นะ บอกว่าคุณอะตัวคุณที่เราแจ้งเรื่องเนี่ย คุณก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าจริงไหม ว่ามีตัวเลขกับภาษาอังกฤษภาษาไทยแค่นั้น มันมันไม่มีอะไรนอกเรื่องเลย คุณก็ดูได้นี่ว่าจริงไหมแต่คุณตอบหน่อยว่า อันนี้คือเจ้าหน้าที่ ติ๊กมั่วหรือว่าทำงานอะไรยังไง ทั้งที่มีหน้าที่ในการเรื่องสมัครโค้ดส่งฟรี หรือว่าคุณมองว่าอะไรก็ตอบมาเหมือนเดิม อย่างที่คุณคาดเดาเลยเหมือนตอนที่แจ้งเรื่องของส่งโกง แต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ กรุณาเข้าไปกรอกแบบฟอร์มแบบฟอร์มเพิ่มเติมเพิ่มเติม เอ่อ เอ่อก็เลยก็เลยผู้ขายสองเลยถามว่าเอาเป็นคำตอบเดียวเท่านั้นใช่ไหมก็คือวนไปว่ากรอกอะไรเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใส่ข้อมูลของส่วนตัวลงเข้าไปด้วยในการกรอกแต่ละแบบฟอร์มใช่ไหม อ่าทางนั้นก็ตอบว่าใช่ แต่ก็ตอบว่าให้รอ แล้วพอถามว่า แล้วถ้าเกิดผลออกมาแล้วคือต้องมีการลบหรือมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทุกๆวัน หรือเกิดขึ้นกับใครก็ได้อะไรก็ตาม จะต้องดำเนินการต่อไปไงกับเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่แบบนี้ทำแบบนี้ รวมถึงจะทำเพราะเรื่องโค้ดส่งหรือทำเพราะอะไรก็ตามทำเพราะกลั่นแกล้งอะไรก็ตาม ก็ตอบไปที่คุณเดาแหละใครเคยแจ้งเรื่องของส่งโกงมาบ้าง ก็ตอบว่าต้องขออภัยจริงๆนะรบกวนไปกรอกข้อมูลตรงนี้ด้วย ตรงในแบบฟอร์มก่อนแล้วก็รอผลก่อน ก่อน แค่นี้ตอบเหมือนเดิม วนไปประมาณสามประโยคเมื่อคุณติดต่อเรื่องอะไร เอ่อ ทั้งที่มันชัดเจนว่าคุณไม่ผิด และทางนั้นผิดและโกงหรืออะไรก็ตาม หรือโดนกลั่นแกล้งทางนั้นก็จะตอบว่าต้องขออภัยจริงๆกรุณากรอกกรอกแบบฟอร์มเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ก็มีแค่นี้เสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไร อ่ะก็มาเล่าให้ฟัง ว่า มันเป็นแบบนี้เนาะ แล้วมันก็เหมาะกับประเทศที่ยังไม่ได้เรียกว่าพัฒนาแล้วเพราะอะไร เพราะมนุษย์ทุกคนน่ะที่เป็นบุคคลธรรมดา ที่ไม่ใช่แบบว่ามีองค์กรมีแอปพลิเคชันอะไรขายของแบบมีพนักงานเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นแต่คุณเป็นบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดาก็ คือคนเดียวหรือว่าแค่ครอบครัวเดียวหรือว่าอะไรก็ตาม แล้วมันมีไหมในประเทศที่ไม่พัฒนาแล้วที่แบบมีทนายประจำตระกูลอะไรเงี้ย ที่แบบพอเกิดเรื่องปุ๊บให้ทนายเดินเรื่องเลยจ้างไปเลยเออแสนหนึ่งล้านหนึ่ง แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราที่มันมันก้ำกึ่ง นี่แหละ นี่ขนาดนี้ มันมีวันหลายวันที่เป็นวันเฮงซวยของของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะของในส่วนของประเทศไทยหรือประเทศอื่นเรื่องจันทรุกับสุริยุปราคา มันมีทั้งเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ตลอดเวลาจริงๆไม่เรื่องนั้นก็เรื่องนี้ แต่ไม่แค่ไม่ได้มาเล่าให้ฟังในมุมนั้นมุมนี้ ทุกเงื่อนงำจริงๆอันนี้มาเล่าให้ฟัง ว่า มันเหมือนกับทุกอย่าง มันจะต้องแย่งโค้ดส่งฟรีมันจะต้อง มันจะต้องออกประเด็นไปว่า เอาจริงๆถ้าเป็นเรื่อง narcissist ใกล้ตัวมันก็เหมือนกันนะ มันก็เหมือนกับว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจริงๆมันก็เรื่องเดียวกันนะเพิ่มขึ้นพลังงานไว มันไม่ใช่คนละเรื่องเดียวกันเลยนะเนี่ย ก็ประมาณ ก็ประมาณ ถ้าเป็นคนหนึ่งต่อหนึ่งก็เหมือนแก๊สไลท์เนาะ แบบว่าเราแบบว่าเออทำไมทุกคนมีสิทธิ์ ได้สมมติได้รักษาสุขภาพฟรีอะสามสิบบาททำไมฉันไม่มีหรอ สมมติว่ารัฐสามารถทำได้แต่จริงรัฐทำไม่ได้เพราะว่าระบบมันเสถียรในบางอย่าง ความเป็นธรรมอะไรเงี้ยไม่งั้นประชาชนทั้งทั้งประเทศก็ไม่ยอม สมมติว่ารัฐทำได้เออทำไมฉันไม่มีบัตรรักษาสุขภาพเลยคนเดียวอะ ใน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 หมู่บ้านฉันอะ เสร็จแล้วก็กลายเป็นเรื่องว่าอ๋อหน้าบ้านคุณเปิดไฟตอนกลางคืนทั้งที่ทุกวันก็เปิด แล้วแบบคุณจะต้องโดนพวกเราพิจารณา รอไปอีกหนึ่งเดือน กรุณาถอดไฟหน้าบ้านของคุณทิ้งด้วย ไม่งั้นเราจะมาถอด เนี่ย เหมือนกันเลย อ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสาธยาเล่าให้ฟัง ถ้าสะดวกเป็นแบบ แวบๆมาโอเค